ค่ะ
กลมกล่อมละมุนละไม
นุ่ม
อ่ะป้าพูดใหม่ค่ะ
เนื้อหาสาระของเพลงด้วย
ป้าขา
พูดใหม่เมื่อกี้
อาหมอร้องเป็นยังไงบ้างคะวันนี้เพลงขวัญ
เยี่ยมเยี่ยมมากมากป้าต้องยอมรับคือป้าก็ไม่ใช่จะชมใครป้าก็ต้องเก่งเหมือนกันนะใช่
อืม
นี
เนาะค่ะ
ไหมใช่ไหม
่
ใช่ใช่
แต่เมื่อน้องเหนือตรงนี้น้องร้องนิ่มนวลน้องร้องดีทุกอย่าง ตอนเข้มแข็งตอนที่นิ่มนวลละมุนละไมน้องจับได้หมด
ค่ะ
เหมือนอย่างกระทำการบ้านทีละตัวทีละตัวที่น้องร้องเพลง
อืม
มีความละเอียด
ค่ะ
ค่ะความละเอียด และโดยเฉพาะดนตรีส่งนักร้องออกมาด้วย เนื้อหาสาระของเพลงก็ส่งอยู่แล้ว แล้วได้ดนตรีที่
ค่ะ
อืม
มันมันมัน
วันนี้ฟังแล้วรู้สึก
ทำให้อยากฟัง
อืม
เราก็เป็นนักร้องเหมือนกันเรายังต้องยอมรับ
นะคะ
ต้องยอมรับถึงความเก่งถึงความสามารถ
นี่
อ่า
นะคะน้องสาวคนนี้
ต้องยอมรับใช่ใช่ใช่
เยี่ยม
ค่ะ
เราพูดถึง
แล้วเพลงเนี่ยของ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 หมอเนี่ยนะคะหมอพันธิวาจะต้องเป็นเพลงที่อมตะตลอด
เพลงขวัญนะคะ
ไปชั่วลูกชั่วหลานทั้งหมดทุกเพลงที่หมอร้องเที่ยวนี้ค่ะ
อ๋อ
ฟังไว้นะคะ ที่ฟังนะคะ
ค่ะ
หมอร้องดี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 กว่าเมื่อก่อนนี้ด้วย
อืม
ร้องดีกว่าเมื่อก่อนนั่นเลย
ค่ะ
คือเมื่อก่อนนี่หนูยังร้องเสียงที่ใสใสอย่างเดียวนะเสียงหนูใสใช่ไหม
ใช้อย่างเดียว ความรู้สึกไม่ค่อยมี
อ่า แต่ตอนนี้หนูโอ้โหหนูกลิ้งคำร้องได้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 เก่งอะยอมรับ ต้อง
อืม
เยี่ยมไห
ยอมรับเยี่ยม
เยี่ยม
ม
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งท่านที่ถ่ายทอดบทเพลงพ่อท่านให้สู่สังคมได้
ไม่ ค่ะ ใช่
ได้ได้ละเอียดลึกซึ้งและเข้าใจความหมายที่สำคัญคือเข้าใจความหมายธรรมะภาษาเพลงในนั้นให้สวยงามได้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่
อือฮึค่ะเลย
เชื่อเชื่อแน่เลยว่าพ่อท่านฟังแล้วแล้วออกมาแล้วนะ
ฮะ
อืม เข้าใจ
ถ้าถ้าเอาไปให้พ่อท่านฟังต้อง
เข้าใจ
รับเป็นเพลงขวัญนะ
ไปถ่ายมาด้วยนะว่าท่านพูดว่ายังไง
ได้เอาได้ได้ได้ เดี๋ยวถ้าพอท่านถามมาเอออ่ะอันนี้ศิลปินที่ร้องล่ะคะ รู้สึกยังไงบ้าง
ไม่รับของขวัญ
ไม่ได้หมดเสียง
แม่ขาแม่ขามีมีลอยแก้ว
หมดเสียงค่ะโอเคนะคะทุกคน
มีสละลอยแก้วมี
อ๋อ
ลูกตาลลอยแก้ว
โอเค
ไม่ไหวแล้วพี่
สละแล้วกันค่ะสละกัน.